สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ เรามาติดตามกันต่อครับกับบ่อขยายครับ เมื่อช่วงเช้านี่ ตอนี่หายไปหมดแล้วนะฮะ เอาออกไปหมดเรียบร้อยแล้วครับ นี่พอมาตกช่วงบ่าย เจ้าก้านยาวลงไปเล่นขี้โคลนนะครับ ไล่ขี้โคลนหรือหาปลากันแน่ โอ้พื้นข้างล่างนี่ แข็งไง เดินไม่ได้ดูเลย เดินดุมๆเลยสงสัยจะกดแล้วมั้ง กลับมาก็เห็นเดินลุยแล้วครับโอ้โหไอตอนนั่งรอตั้งนานนี่ไม่ลงนะ พอเวลาไม่อยู่แป๊บเดียวเดินลงเลยฮะ ขี้โคลนไม่หนานะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนแค่นั้นเองฮะ กำลังปัดไล่ขี้โคลนนะครับ จะมีกับแก้มให้ไหมหรือมีกับข้าวก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยฮะ ว่าจะเจอปลาไหลมั่งสักตัวหรือเปล่า ที่ปัดมานี่ไม่ใช่อะไรนะ จะเอาขี้โคลนขึ้นฝั่งนี้ฮะ ไม่ให้ไปอยู่ฝั่งนู้นครับให้อยู่ฝั่งเดียวครับขี้โคลนนะ เนี่ย โอ้ เปิดขนาดนี้ไล่ขนาดนี้ เนี่ย นี่ นี่ ดูมุมนี้กว่าจะได้กว้างๆหน่อย ดูซูมแล้วมันไม่ค่อยชัดไม่ค่อยกว้าง เดี๋ยวสักพักหนึ่งเจ้าก้านยาวจะขึ้นมาข้างบนนะ มาล้วงเอาขี้โคลนนี่ครับ ขึ้นไปกองฝั่งนี้ฮะ เราจะไม่ทิ้งฮะ เราจะใช้ให้เป็นประโยชน์ ปุ๋ยอย่างดีฮะเวลาแห้งก็เป็นดินชนิดหนึ่งนี่แหละ แม็กกล้าลงไหม ถามหัวหน้าแม็กกล้าเอารถไถไล่ไหม ไล่ขี้เจ้าก้านยาวยืนตักข้างบนไม่ต้องลงมาข้างล่างฮะ ถามว่ากล้าลงไหม ยังเคยลงมาแล้วนะหัวหน้าแม็กนี่ มันจะไม่มีสักตัวเลยเนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะเอาขี้โคลนออกนะ แล้วเราก็จะเอาดิน คูสะ ลงมาปูอีกแทนหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง นี่ทำทางไว้รอหกล้อดำเลยฮะ ไม่ต้องเสียเวลา พรุ่งนี้ถึงเวลาวิ่งก็ได้วิ่งกันเลยฮะ มีแต่ปลากระดีฮะ ปลาตัวเล็กๆ โอ้โห แน่นอนจริงๆนี่ เจ้าของนี่ จับแทบจะไม่มีให้เหลือ ให้พวกผมเลย <laughs> เอาสักเกลี้ยงจริงๆ ผมว่ารถไถน่าจะลงได้นะ อ้าว ลองกดดู จิ้มแค่นี้นะ ตอก็ยังมีเหลือปะปลาย เหลือไม่กี่ตอฮะ ยังออกไม่หมดนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ ออกไปเยอะแล้ว โอ้โห แน่นอน เจ้าของหาจนแน่นอนจริงๆ ปลาไหลไม่มีเลย คิดดูเอา โอ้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 เห็นแล้วนะ เห็นไหม ยังกระไส้เรือเนี่ย ปลาไหล ตัวนิดเดียว โอ้โอ้โอ้ ลื่นล้ม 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 เห็นแต่ตัวเล็กๆ ยังไม่เจอครับมันไม่เจอยังไม่เจอฮะ ฮะฮะ เจอเลยเจอเลย เอาละครับ เจอแล้วครับ โอ้โห อย่าซูมมาดูฮะ งู ไอเราก็นึกว่าปลาไหลงูเว้ย <laughs> เว้ย งูฮะ ไอเราก็ดีใจนึกว่าปลาไหลงูฮะ ตกใจหมดนึกว่าปลาไหลงูฮะ ผลสุดท้าย จบข่าวครับงานนี้ ไม่ได้รับประทานปลาไหลฮะ อดรับประทานปลาไหลโอ้โหบ่อไม่รู้กี่สิบปี แต่ไม่มีปลาไหล มีแต่งู <laughs> โอ้มีแต่ปลาตัวเล็กๆทั้งนั้น อ่ะ ปัดไปเรื่อยๆครับปัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเดินขึ้นมาครับมาโยงขี้โคลนใส่ฝั่งนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด ดั้มTeam สำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ